อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบรายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาพูดถึง สี่ สัญญาณเตือนนะครับ ที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณเป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนมาคอมเมนต์หมอหมีนะครับว่ามีอาการปวดท้องแบบนู่น ปวดท้องแบบนี้นะครับตนเองจะเป็นไส้ติ่งอักเสบหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เลยจัดไปครับหมอหมีจะมาพูดถึงว่าเอ๊ะมันมีอาการปวดท้องแบบไหนนะครับ มีสัญญาณอะไรบ้างที่จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าคุณเป็นไส้ติ่งอักเสบต้องบอกก่อนเลยครับว่าอ่าเวลาถ้าเราเป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วนะครับแล้วเราไม่รู้นะครับอ่าเราไม่รีบไปพบแพทย์นะครับก็จะทำให้ไส้ติ่งอักเสบมันอักเสบมากขึ้นมากขึ้นจนทำให้แตกขึ้นมาพอแตกขึ้นมานี่เรื่องใหญ่แล้วครับท้องจะติดเชื้อเยอะนะครับจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดโดยเร่งด่วนนะครับดังนั้นการสังเกตอาการจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับว่าตนเองเนี่ยเป็นไส้ติ่งอักเสบหรือเปล่านะครับก็จะมีสี่สัญญาณด้วยกันเดี๋ยวหมอหมีจะมาพูดนะครับว่าไอ้สี่สัญญาณเนี้ยมีอะไรกันบ้างครับ ก่อนอื่นเรามาดูตำแหน่งของไส้ติ่งกันก่อนนะครับไส้ติ่งของเราจะอยู่บริเวณลำไส้ใหญ่ของเรานะครับแล้วก็จะอยู่บริเวณท้องน้อยด้านขวาของเรานั่นเองครับเวลาปวดก็จะปวดบริเวณนี้แหละครับดังนั้นถ้าปวดด้านซ้ายอาจจะไม่ค่อยเหมือนไส้ติ่งเท่าไหร่นะครับสัญญาณที่หนึ่งปวดท้องนะครับอ่าคนที่เป็นไส้ติ่งอักเสบจะมีอาการปวดท้องซึ่งอาการเริ่มแรกเนี่ยจะปวดท้องบริเวณรอบสะดือก่อนนะครับอ่าเริ่มต้นอาจจะปวดไม่เยอะนะครับปวดรอบสะดือจากนั้นผ่านไปเวลาสักพักหนึ่งนะครับอาการปวดจะย้ายลงมาบริเวณท้องน้อยด้านขวาของเรานั่นเองนะครับอาการปวดจะเป็นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะปวดตลอดเวลาซึ่งจะแตกต่างจากเวลาเราปวดท้องอ่าพวกกระเพาะหรือว่าลำไส้ธรรมดานะครับอันนั้นจะปวดบีบๆแบบบีบขึ้นมาแล้วคายบีบแล้วก็คายอันนี้ไม่ใช่ไม่เหมือนนะครับแต่ถ้าใครปวดมาทางด้านขวานะครับแล้วปวดหูปวดตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็นอนนิ่งๆแล้วดีนะครับถ้าขยับตัวแล้วปวดมากขึ้นอันนี้อันนี้จะเป็นตัวบ่งบอกแล้วครับว่าคุณอาจจะเป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วก็ได้ให้รีบไปพบแพทย์นะครับเพื่อทำการรักษาต่อไปครับต่อมาสัญญาณที่สองครับคือเบื่ออาหารนะครับอ่าใครที่มีอาการปวดท้องที่หมอหมีบอกไปตั้งแต่สัญญาณที่หนึ่งแล้วนะครับร่วมกับมีอาการเบื่ออาหารนะครับเพราะว่าเวลาลำไส้หรือว่าไส้ติ่งของเราอักเสบเนี่ยครับก็จะทำให้เหมือนร่างกายเนี่ยเราไม่ค่อยอยากอาหารการทำงานของลำไส้กับกระเพาะก็จะน้อยลงนะครับการบีบตัวน้อยลงก็จะทำให้เราเบื่ออาหารไม่อยากทานอาหารนะครับอ่าดังนั้นอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าคุณอาจจะเป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วก็ได้ก็ให้รีบไปพบแพทย์เลยครับต่อมาสัญญาณที่สามครับคลื่นไส้อาเจียนนะครับอ่าใครที่แบบโหปวดท้องนะครับเบื่ออาหารแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนมากๆนะครับอ่าโดยไม่มีสาเหตุนะครับแบบเมื่อวานก็ไม่ได้ไปทานอาหารทะเลอาหารค้างคืนหรือว่าของแสลงอะไรต่างๆนะครับแต่ต่อมามีอาการปวดท้องแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนเยอะนะครับทานยาแก้คลื่นไส้ไปแล้วก็ไม่ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกแล้วครับว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นโรคไส้ติ่งอักเสบแล้วก็ได้เพราะว่าเวลาไส้ติ่งมันอักเสบนะครับอ่าลำไส้มันจะไม่บีบตัวนะครับบีบตัวน้อยนะครับพอบีบตัวน้อยปุ๊บมันจะทำให้อาหารเนี่ยมันค่อยๆทนมาเรื่อยๆจนกลายเป็นว่าเวลาเราทานอะไรลงไปเนี่ยก็จะออกมาหมดนะครับอาเจียนเยอะเลยนะครับอันนี้ให้รีบมาโรงพยาบาลเลยครับคุณอาจจะเป็นโรคไส้ติ่งอักเสบแล้วก็ได้นะครับ ต่อมาสัญญาณที่สี่ครับไข้สูงนะครับอ่าใครที่มีไข้สูงบางคนมีอาการหนาวสั่นนะครับเพราะว่าเวลาเราไส้ติ่งอักเสบนะครับก็จะทำให้อุณหภูมิของร่างกายเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับกลายเป็นไข้ขึ้นมาแล้วถ้าเรายังไม่ได้รับการรีบรักษานะครับก็จะทำให้มีอาการหนาวสั่นขึ้นมาด้วยนะครับดังนั้นใครที่มีอาการไข้สูงหนาวสั่นแบบนี้นะครับให้คิดเอาไว้เลยครับคุณอาจจะเป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วก็ได้นะครับให้รีบไปพบแพทย์เลยนะครับสรุปนะครับสี่สัญญาณเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วสัญญาณที่หนึ่งคือปวดท้องนะครับมีอาการปวดท้องเริ่มแรกอาจจะบริเวณกลางสะดือนะครับจากนั้นย้ายไปบริเวณท้องน้อยด้านขวานะครับอาการปวดจะปวดมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ปวดตลอดนะครับขยับตัวแล้วปวดมากขึ้นอยู่นิ่งๆแล้วอาการดีขึ้นสัญญาณที่สองเบื่ออาหารสัญญาณที่สามคลื่นไส้อาเจียนมากนะครับทานยาแก้คลื่นไส้ก็แล้วไม่ดีขึ้นนะครับสัญญาณที่สี่คือมีอาการไข้บางคนมีอาการหนาวสั่นเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือทั้งหมดสี่สัญญาณนะครับใครมีครบสี่สัญญาณนี้ให้รีบไปพบแพทย์เลยครับคุณเป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วแน่ๆนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนครับคนที่เป็นไส้ติ่งอักเสบบางครั้งมีอาการไม่ครบนะครับอ่าบางคนอาจจะปวดท้องแบบอย่างเดียวนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นอักเสบแรกๆเงี้ยนะครับหรือบางคนอาจจะมีไข้มาก่อนบางคนอาเจียนมาก่อนนะครับอ่าอาจจะมีสัญญาณที่ไม่ครบดังนั้นแนะนำว่าถ้าอาการไม่ดีนะครับมีอาการอะไรที่ผิดปกติให้ไปพบแพทย์ก่อนครับเพื่อทำการตรวจร่างกายนะครับอ่าตรวจเลือดตรวจปัสสาวะอะไรต่างๆต่อไปก่อนนะครับเพื่อที่จะวินิจฉัยต่อไปว่าคุณเนี่ยเป็นไส้ติ่งอักเสบหรือเปล่าถ้าเป็นจำเป็นที่จะต้องรับการผ่าตัดต่อไปนะครับบอกไว้ก่อนเลยครับว่าถ้าไปตั้งแต่แรกๆนะครับโอ้โหผ่าตัดแป๊บเดียวหายนะครับ สองสาม วันออกมาเดินปลอแล้วนะครับแต่ถ้าปล่อยให้ไส้ติ่งแตกเนี่ยโอ้โหอาจจะนอนเป็นอาทิตย์เลยนะครับดังนั้นอย่ารีรอถ้ามีอาการปวดท้องแปลกๆให้รีบไปพบแพทย์เลยครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับสำหรับตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับพิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยนะครับแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับมีอาการปวดท้องแปลกๆคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย